สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง ประจำวันอาทิตย์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ค่ะ ดร.วุฒิพงษ์เพรียบจริยวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณพัชชา
อาจารย์คะ ได้ทราบว่าอาจารย์ออกมาออกรายการร่วมกับพัชชาก็หลายครั้งแล้ว แล้วก็อาจารย์ได้เล่าถึงการจัดชุมนุมแสดงพลังผ่าทางตันการเมืองไทยพลิกโฉมประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จัดไปเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมา
ค่ะ
อาจารย์พอจะเล่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างไรบ้างความร่วมมือการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อครับ อ่า ก็จริงๆก็เป็นม็อบที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็หลักไม่กี่ร้อยคนแต่แต่ก็เต็มเต็มอนุสรณ์สถานเอ่อสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ตุลาตรงสี่แยกคอกวัว
ค่ะ
เอ่อก็คือไม่ได้ใหญ่โตเหมือนม็อบแบบม็อบเสอ้ายอะไรนะครับแต่ว่าที่ที่น่าน่ารักก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อของเราเนี่ยเราเป็นมือใหม่หัดขับเลยนะครับแล้วก็ม็อบของเราเนี่ยผมค่อนข้างจะภูมิใจเพราะว่าก็เป็นอะไรสักอย่างที่เขาเกลี้ยงๆนะครับเพราะว่าเขามากันเอง
หมายความว่ายังไงคะอาจารย์อ๋อ
ไม่ได้มีการจัดตั้งเลย ไม่มีการจัดตั้งไม่ได้ว่าเอ่อหลายๆครั้งมีคนเขา <laughs> ใช่ฮะ
คือมาด้วยใจอยากมาร่วมกับเรา
นะฮะมีมือเก่าที่เขาเขาบอกว่าโอ้ยม็อบเนี่ยเวลาคุณจะจัดม็อบเนี่ยคุณจะต้องมีค่ารถค่าลามีค่าหัวมีอะไรต่อมีอะไรเราก็อยากอยากเอ่อเราอยากจะลองดูครับว่ามันเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าเราจะทำโดยบริสุทธิ์นะครับแท้จริงอันนี้ก็เป็นการโม้เล็กๆเพราะเราไม่มีเงินจ่าย
จัดตั้ง
<laughs> ไม่มีเงินจ่ายอยู่ดี
ค่ะ
แต่แต่แต่อันนี้ซีเรียสก็คือว่าถึงมีเงินเราก็ไม่เราก็ไม่จ่าย
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากจะเห็นว่าอันนี้มันเป็นการต่อสู้ของประชาชนจริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการต่อสู้แบบที่ผมเคยเรียนคุณพัชชาว่า มันไม่ใช่เป็นการไปล้มขั้วอำนาจขั้วหนึ่งแล้วก็ให้อีกขั้วอำนาจขึ้นมาเสวยอำนาจแทนแล้วก็ฉกฉวยประโยชน์
ค่ะ
ทางการเมืองนะครับปล้นประชาชนเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
ไอ้วันนั้นเนี่ยก็ดีครับก็ได้ได้คนมาจริงๆก็ไม่กี่ร้อยคน แต่มันเป็นไม่กี่ร้อยคนที่น่ารักเพราะว่าเขามาเขามากันเอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นม็อบที่บริสุทธิ์แล้วก็มีหน้าใหม่เยอะเลยแล้วเลยนี่ก็ต้องถือโอกาสขอบพระคุณทางสิบสามสยามไทยด้วยเพราะว่าม็อบที่มาเนี่ยโอ้จำนวนมากถามเขาบอกเอ๊ะแล้วแล้วคุณทราบเรื่องนี้ได้ยังไงเขาก็บอกว่าทราบมาจากสิบสามสยามไทยทั้งจากรายการของคุณพัชชาแล้วก็
อืม ค่ะ
รายการของคุณอธิวัฒน์ด้วยใช่ไหมครับก็
ค่ะ
ก็ก็ก็ดีใจอะครับแล้วไอ้ที่พิเศษวันนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เรามันเป็นม็อบที่ที่แปลกก็คือว่าวันนั้นมีทั้งเสื้อเหลือง
อ๋อ
มีทั้งเสื้อแดง <laughs> อยู่ในม็อบเดียวกันแล้วก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่เอาทั้งเสื้อเหลืองแล้วก็ไม่ไม่เอาทั้งเหลืองไม่เอาทั้งแดง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ติดตามการเมืองแต่มีความรู้สึกว่าการต่อสู้โดยเอาเหลืองพิฆาตแดงแดงพิฆาตเหลืองเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วมันไม่ได้ตอบคำถามของประเทศนะครับอันนี้เข้ามาเยอะทีเดียว
ไม่ช่วยอะไรเลย ค่ะ ค่ะอาจารย์
และไอ้ประเด็นอีกอันที่ค่อนข้างจะน่ารักก็คือว่า ไม่มีแก๊สน้ำตาไม่มีอะไรนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยตำรวจอันนี้ก็ถือโอกาสขอบพระคุณทางตำรวจทางสน.ชนะสงครามนะครับมาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยความเรียบร้อยนะครับเรื่องการจราจรอะไรต่อมีอะไรดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมว่าเขาเห็นนะครับว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้มาเป็นเหลืองพิฆาตแดงหรือแดงพิฆาตเหลืองเพราะฉะนั้นเรากำลังจะมาออกมาต่อสู้เพื่อประชาชนเพื่อรบกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักการเมืองซึ่งผมมองก็ก็คงจะ
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ
เป็นประโยชน์ส่วนรวมเพราะเรามองว่าไอ้กลุ่มการเมืองกลุ่มทุนการเมืองนักการเมืองและพรรคการเมืองวันนี้มันได้มาถึงจุดหนึ่งซึ่งมันทำตัวเหมือนเหมือนกันหมดไม่ว่ามันจะเป็นขั้วประชาธิปัตย์หรือว่าจะเป็นขั้วเพื่อไทยหรือชาติพัฒนาชาติไทยอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มันมันพอมันได้อำนาจปั๊บมันเป็นโจรแล้วเป็นโจรที่ปล้นประชาชนเหมือนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นเราก็ได้คล้ายๆกับเป็นการปิดสิ้นปีสอง
ค่ะ
สองห้าห้าห้าที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเราเพราะว่าเรารบมาเนี่ยโอ้โหสี่สิบห้าสิบเดือนนะครับตั้งแต่ต้นปีนี่ผมที่ได้มอบให้คุณประชาดูนะครับ
ห้าห้าค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เราเนี่ยเราจัดเสวนาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เกือบยี่สิบครั้งออกไปต่างจังหวัดไปโคราชไปขอนแก่นไปอุดร
ค่ะ
ออกไปเชียงใหม่แล้วก็ เออแล้วก็ยังมีไอ้ไฮปาร์คอะไรอีกเป็น เอ่อสิบยี่สิบครั้งนะครับไปตาม ชุมชนจตุจักรไปคลองจันทน์ไปคูบอนไปสำเพ็งเยาวราชวงเวียนใหญ่อะไรเยอะแยะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็ถือว่าเราได้ทำอีกสิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งเราได้บอกกับทางประชาชนมาตลอดว่า
ค่ะ
สิ้นปีเดือนธันวาคมนี้เราจะลงถนน นะครับแล้วเราก็ได้ลงถนนจริงๆถึงม็อบมันไม่ใหญ่โตแต่ว่าก็ถือว่าภารกิจได้ได้ได้เสร็จ
ใช่ ค่ะ เป็นไปตามที่
สมบูรณ์
ค่ะ
ที่ได้วางไว้นะครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็แต่ว่าเป้าหมายของเราที่เคยเรียนคุณพัชชาไว้ตั้งแต่ต้นว่าเราจะต้อง ม็อบที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะฮะที่เราเรียกว่ามวลวิกฤตมวลวิกฤตเนี่ยที่จะทำสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้มันต้องใหญ่
ค่ะ มวลวิกฤตหมายความว่ายังไงคะอาจารย์
ก็ก็มากพอที่มากพอที่จะกดดันรัฐบาลให้ให้เปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
นะครับอันนี้เราต้องพูดกันเราปักธงไว้ว่าดูไว้ประมาณสัก สองแสนคน
สองแสน อันนี้คือเป็นตัวเลขคาดการณ์ในอนาคต
อ่า อ่าเป็นเป็นตัวเลขคาดการณ์ในอนาคตเพราะว่าเท่าที่เราดูจากเช่นเหตุการณ์ที่ตูนิเซียเมื่อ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 ปีเอ่อเกือบสองปีที่แล้วนะครับก็คือเดือนมกราคมสองพันสิบเอ็ดปีนี้สองพันสิบสามแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ที่ไคโรที่อียิปต์ก็ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กุมภาพันธ์ สองพันสิบเอ็ด ก็ประมาณเนี่ยครับประมาณแต่อียิปต์เขาอาจจะสามสี่
สองแสนคน
แสน แต่ว่าเขาประเทศใหญ่กว่าเราเยอะนะครับโอเคของเรา
ค่ะ
สองแสนเนี่ยส่วนใหญ่ได้
ค่ะ
แล้วก็ที่มะนิลาก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าที่กรุงเทพก็ประมาณ สองแสน ตอน สิบสี่ ตุลาก็ก็เราเราก็คิดว่า
ค่ะ
จากเนี้ยเราหน้าที่ของเราวันนี้ก็คือบิวจากไอ้ ไม่กี่ร้อยคนให้มันเป็นหลายๆร้อยคน
ค่ะ
และอีกสักครั้งหนึ่งอาจจะเป็นไม่กี่พันคน แล้วพอไม่กี่พันคนก็จะเป็นหลายๆพันคน
เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วก็ไม่กี่หมื่นคนใช่ครับแล้วก็ ถ้าเมื่อไหร่เราเราถึง
มวลวิกฤตประมาณสองแสนคน
สองแสนคนมวลมวลวิกฤตเนี่ยก็คิดว่าเราสามารถที่จะล้มรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ทักษิณได้แต่ก็ที่เคยเรียนคุณพัชชาไว้เจตนาของเราไม่ใช่เพื่อล้มรัฐบาลขั้วหนึ่งแล้วเอาอีกขั้วหนึ่งขึ้นมาแต่ว่าอันนี้จะเป็นการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณเพื่อตั้งรัฐบาลของประชาชน
ค่ะ พรรคใดพรรคหนึ่ง ค่ะอาจารย์
เพื่อมาทำการล้างบ้านล้างเมืองอะไรเนี่ยนะครับเราเราขอไว้บอกว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยจะจะตัดช่องไฟไว้
ค่ะ
หนึ่งพัน วัน เพื่อให้รัฐบาลประชาชนเนี่ยได้ทำการแก้ไขไอ้ความสกปรกโสโครกความเน่าหนอนฟอนเฟสในระบบการเมืองเนี่ยนะครับให้เสร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วก่อนที่จะกลับคืนสู่การเลือกตั้งอีกครั้งนะครับใช่
ค่ะ จริงๆแล้ววันนั้นงานวันนั้นมีบทสรุปด้วย ด้วยแถลงการณ์สถาบันสหสวรรษและภาคีเครือข่าย
ใช่ครับใช่
ออกมา แต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนของแถลงการณ์พัชชามีข้อสงสัยนิดนึงที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายนะคะแต่ก่อนที่จะมาถึงแถลงการณ์ฉบับนี้ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงค่ะอาจารย์ว่า
ครับ ครับ
ณวันนั้นสถานการณ์การมีส่วนร่วมของประชาชนมีการร่วมแสดงความคิดเห็นมีการแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะอาจารย์คะ
โอ้ผมว่าวันนั้นเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลย
ค่ะ
นะครับก็คือคนที่ขึ้นมาพูด ก็แสดงความคิดเห็นหลากหลายนะครับแล้วก็ ไม่ไม่คนที่มาพูดเนี่ยจำนวนมากไม่ไม่ใช่ดาวไฮปาร์คนะครับก็เป็นคนตัวจริงเสียงจริงธรรมดาที่เขาเขาอัดอั้นตันใจแล้วเขาก็ขึ้นมาพูดแต่วันก่อนก็เห็นก็คนก็ชมเขาบอกว่าก็ทำได้ดีนะฮะคือเขาไม่ใช่นักพูดแต่ว่าเขาเขาพูดจากจากใจของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจริงเสียงจริงก็ได้ความรู้สึกที่ดีแล้วเราก็ทำบอร์ดไว้ให้คนมาแสดงความคิดเห็นถ้าผมจะขออนุญาตยืมซีดีเมื่อสักครู่เนี่ยได้ไหมครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ใจ ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ ได้ค่ะ
เนี่ยฮะก็จะเห็นนะฮะที่เรามานี่โอ้มีคนหลากหลายนี่ก็อะไรนะเอ่อนี่อาจารย์คมกฤษนี่เป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นถือว่าเป็นปรมาจารย์ทางทางกฎหมาย
ค่ะ
มีคุณดินแดนไทยอันนี้ก็เป็นทั้งนักดนตรีนะครับแล้วก็เป็นทั้งนักไฮปาร์คนักต่อสู้นะครับนี่คุณพัชริดานี่รู้สึกจะเป็นนักต่อสู้เป็นเป็นเกษตรกรอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนซึ่งเอ่อเป็น ครูบาอาจารย์นะครับต่างที่ต่างๆมีพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็มีฝรั่งเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
อืมใช่ค่ะในรูปมีฝรั่งด้วย
มีฝรั่งเข้ามาเพราะฉะนั้นค่อนข้างหลากหลายและอันเนี้ยที่ที่ผมค่อนข้างต้องบอกว่า happy เลยเรื่องนี้นะฮะแล้วแล้วมีความรู้สึกดี
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มันไม่ใหญ่นักไม่กี่ร้อยคนแต่ว่า มันสดนะฮะมันสดแล้วก็มันคละมันไม่มีสีใครใส่เสื้อแดงมาก็ใส่เสื้อใครชอบแดงก็ใส่แดงใครชอบเหลืองก็ใส่เหลืองใครชอบฟ้าก็ใส่ฟ้านะครับแล้ววันนั้นเรามีอีกอันนะฮะคุณเพชรพัชชาก็คือเราเราขึ้นบอร์ดไว้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเนี่ยนักการเมืองมันปล้นจากประชาชนนะฮะท่านมีความรู้สึกยังไงโอ้โหใส่บอร์ดคนมาเขียนระบายความรู้สึกกัน
เยอะแยะมากมาย
และอันนี้เราก็ยังเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นอันนี้ฮะ
ค่ะ แต่ว่าเป็นความรู้สึก
ขึ้น Facebook อะไร
อัดอั้นตันใจ แล้วก็
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเสนอแนะแนวทางแก้ปัญหาด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าก็ก็บางบางอันก็เป็นแค่ระบายอารมณ์ก็มี
ค่ะ
มีบางคนก็เสนอแนวทางบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ระบายอารมณ์เยอะนะครับเพราะว่าคนเนี่ยผมว่าคงอาจจะเรียกว่าเหลืออดกับไอ้ระบบการเมืองที่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าของเรามาเนี่ยมันค่อนข้างจะ
<chuckles> ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ตรงกับความต้องการของคน ในในปัจจุบันเนี่ยที่ว่าเขาไม่ได้ เห็นว่านักการเมืองพรรคหนึ่งดีกว่าอีกพรรคหนึ่งละวันนี้คล้ายๆกับเห็นว่าจริงๆทั้งสองขั้วสองข้างเนี่ยจริงๆสัจธรรมว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยใครก็ตามขึ้นมามีอำนาจมันก็ปล้นประชาชนนะมันปล้นเราเหมือนเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่ามันเริ่มมันเริ่มกระจายตัวละ
ค่ะ มองเห็นว่าความเป็นจริงสัจธรรม
พี่น้อง พันธมิตรเสื้อเหลืองก็เริ่มรู้แล้วว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเคยหลอกเราอย่างไง <laughs> วันนี้ที่น่าสนใจก็พี่น้องเสื้อแดงจำนวนมากก็เห็นแล้วว่าไอ้เพื่อไทย
ค่ะ
นะครับหรือว่าแกนนำเนี่ยพอได้อำนาจไปเป็นสสมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเอาละก็ก็หางออกใช่ไหมลายออกหางงอกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะคนเริ่มทยอยเข้ามาจากทั้ง
ค่ะ
ทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อฟ้านะครับแล้วก็พวกที่ไม่เอาทั้งแดงทั้งเหลืองเนี่ยเข้าเข้ามาเยอะครับ
ค่ะ เข้ามาร่วมในงานวันนั้นเยอะ
เข้ามาร่วมกัน ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอาจารย์ จากแถลงการณ์นะคะ ซึ่งสถาบันสหสวรรษและภาคีเครือข่ายได้นำออกมาแถลงต่อ
ครับ
เวทีในวันนั้นค่ะอาจารย์คะ
ครับ
มีประมาณสองหน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะ แต่ว่าพัชชาขออนุญาตจับตรงส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้อาจารย์ได้มีโอกาสอธิบายเพิ่มเติมค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
ในส่วนของ อ่า ย่อหน้าที่สามค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ที่อาจารย์เขียนเอาไว้ว่าสถาบันสหสวรรษและภาคีเครือข่ายวิงวอนขอร้องประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าให้มาร่วมกันผ่าทางตันให้กับการเมืองไทย ด้วยการหยุดการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างประชาชนกันเอง และหันหน้ามาจับมือกันเพื่อรบกับศัตรูตัวจริงของประชาชน ตรงนี้ค่ะอาจารย์คะจะสามารถทำได้อย่างไรที่จะหยุดการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างประชาชนกันเอง แล้วก็หันมาจับมือกัน
เออจริงๆมันเป็นเรื่องของวิธีคิดและวิธีมอง ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มมองแล้วว่าไอ้โจทย์ของเราเนี่ยการที่เราตั้งโจทย์แบบเนี้ยว่าอันเนี้ยคือเอ่อ
ค่ะ
แดงแล้วก็เหลือง
ค่ะ
เอ่อเราสู้กันเนี่ยเหลืองพิฆาตแดงแดงพิฆาตเหลืองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราคิดอย่างนี้เนี่ยมันก็จะไปทางหนึ่ง แต่วันนี้สิ่งที่เรากำลังบอกว่าคิดแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เกิดประโยชน์เลยและเพราะว่า เรามองอีกอีกอย่างหนึ่งว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นขั้ว อำนาจเก่าเอ่อกลุ่มทักษิณหรือว่ากลุ่มที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
แท้จริง ไอ้หัวขบวนเนี่ยมันก็ประกอบด้วย กลุ่มการเมืองก็คือพรรคการเมืองด้านนี้ก็มีเพื่อไทยนะครับด้านนี้ก็มีประชาธิปัตย์ด้านนี้มีทุนสามานอีกด้านหนึ่งก็มีทุนโสมม <laughs> นะครับ
ค่ะ
ด้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้พอขึ้นมามีอำนาจไม่ว่าจะมันมันจะเป็นทุนสามานหรือทุนโสมมจะเป็นทักษิณหรือมิตรทักเพื่อนทักษิณหรือว่าจะเป็นศัตรูของทักษิณเนี่ยปล้นประชาชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเ, เวลาคุณจะตั้งแนวสนามรบเนี่ยอย่าตั้งแบบนี้เป็นแดงลบเหลืองเหลืองลบแดงแต่แท้จริงควรจะตั้งอย่างนี้เพราะด้านบนเนี่ยมันคือโจร
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันปล้นข้างล่างเนี่ยคือหกสิบประชาชนหกสิบห้าล้านคนซึ่งเราใส่เสื้อแดงและเสื้อเหลืองแล้วมาตีกันเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์
ค่ะ
แล้วผมก็เล่าเป็นนิทานอันหนึ่งว่าเป็นสงครามของนกกระสา
ค่ะ
ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้ความขัดแย้งวันนี้ที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นมันเป็นความขัดแย้งของนกกระสาสองตัวที่มันจิกตีกัน
ค่ะ
และเอาแพ้เอาชนะกันไม่ได้ใช่ไหมฮะนกกระสาตัวหนึ่งก็ไป ต่างก็ไปเอาเกณฑ์กบมาช่วยรบนกกระสาตัวหนึ่งก็ไปเอากบมาทาสีแดงนกกระสาตัวก็ไปเอากบมาทาสีเหลืองหรือสีฟ้านะครับนะฮะแล้วก็ปล่อยมากัดกัน เอากบมารบกันตายเกลื่อนท้องถนนเนี่ยเป็นศพกบทั้งนั้นไม่มีศพนกกระสาเลย ที่น่าอนาถที่สุดก็คือเมื่อนกกระสาตัวใดตัวหนึ่งสามารถเอาชนะนกกระสาอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ได้อย่างราบคาบแล้วนกกระสาตัวชนะก็จะกินกบทุกๆสี
อืม ทุก ๆ สี
ทุกๆสีเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าคุณเลิกที่จะแบ่ง
ค่ะ
การต่อสู้
ข้างซ้ายข้างขวา
ซ้ายกับขวาเป็นแดงกันเหลืองหรือฟ้าเหลืองเหลืองบวกฟ้าแต่ว่าคุณควรจะรบเนี่ยเอ่อเอาเอาทุกสีรวมกันนะครับและรวมรวมคนที่ไม่เอาทั้งแดงทั้งเหลืองนะครับอยู่ข้างล่างหกสิบห้าล้านคนและด้านบนเนี่ยแท้จริงก็จะมีแค่นักการเมือง
กับเหลืองหรือ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็นายทุนการเมืองไม่กี่สิบคนไม่กี่สิบตระกูลเท่านั้นนะ
ค่ะ
ที่โอ้โหปล้นสมบัติชาติมหาศาล